ชื่อสับเด้งเนี่ยโอ้โหน่าจะทั่วประเทศได้
ครับ
ของพี่หนุ่มได้เป็นคันแรกของฟอร์ดที่ทำเป็นโบคู่
จริงๆอะผมจะเอาสามลูกด้วยซ้ำ
เฮ้ย
เปิดเผยเลยนะ
อ่าอ่าได้ครับ
คือมีเงินอยู่แสนหนึ่งวันนั้น
ถังน็อตเนี่ยพี่อันนี้คือถังยิงจริงหรือโชว์พี่กูหนุ่มสับเด้งเจบิวจัดให้อันนี้ต้องชื่อทำไมพี่ออกตัวเร็วแท้
<laughs> น้องสาวนะ <laughs> มีเซอร์ไพรส์
แต่ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ซุ่มซุ่มอยู่เคยเห็นฟอร์ดใส่หน้าเบนซ์ไหมล่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดคันด้านหลังของเรานะครับแล้วก็เป็นแอดมินของกลุ่มสับเด้งด้วยนะครับที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนะตอนนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันนะครับว่าที่มาของคำว่าสับเด้งเป็นยังไงนะครับแล้วก็เจ้ารถคันนี้นะครับด้านหลังผมนะครับเจ้าส้มเคอรี่แต่งอะไรไปบ้างนะครับวันนี้เขาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็ดครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำตัว
สวัสดีครับเอ่อผมชื่อหนุ่มนะครับบุตรีสัจเจริญนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพทำเกี่ยวกับอะไหล่ซิ่ง
อะไรซิ่ง
ร้านอะไหล่ซิ่งฟอร์ดมาสด้าแล้วก็ทุกรุ่นครับ
ตอนนี้พี่มีหน้าร้านมีอะไรไหมครับหรือว่า
เอ่อตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านแล้วก็หน้าร้านสาขาสองก็จะอยู่ที่หทัยราษฎร์ครับ
อ๋อเส้นทางไทยราชนี้
ใช่หทัยราษฎร์สี่สิบสี่ สี่สิบหกครับ
อ๋อนะครับแล้วก็ผมสังเกตมาเนี่ยชื่อกลุ่มของสับเด้งเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่านะโด่งดังมากแปะสติกเกอร์กันเยอะมากผมบอกได้เลยว่าชื่อสับเด้งเนี่ยโอ้โหน่าจะทั่วประเทศได้
ครับ
ทุกจังหวัดน่าจะได้แล้ว
ครับ
ทีนี้ที่มาของสับเด้งอะพี่
ที่มาของสับเด้งนะเริ่มเลยนะคือกลุ่มสับเด้งเนี่ยตอนนี้ตั้งมาเข้าปีที่ห้า
ครับ ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วนะครับคำว่าสับเด้งเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งมันจะมีประธานกลุ่มก็คือพี่บอย
อ่าพี่บอย
สองก็คือพี่เมย์
พี่เมย์
สามแล้วก็ผม
เสียดายวันนี้พี่เมย์ไม่มาด้วย
เสียดายพี่เมย์ไม่มาก็สามก็คือผม
อ่าสามคน
วันหนึ่งเมย์เนี่ยไปส่งของที่ทางด่วนมอเตอร์เวย์แล้วรถของเขาอ่ะเป็นเกียร์ออโต้พี่บอยเนี่ยก็มีรถอยู่คันหนึ่งก็เป็นเกียร์กระปุกฟอร์ดเหมือนกัน
อ่าครับ
เมย์ก็ไปยืมรถของพี่บอยไอพี่บอยยืมรถหน่อยเอามาส่งของปุ๊บระหว่างออโต้กับกระปุกเนี่ยเมย์มันไม่เคยขับเกียร์กระปุก
อ่า
พอพอได้สับรถของพี่บอยมันก็เฮ้ยทำไมมันเด้งดีจังวะก็เลยเกิดสับเด้ง
อันนี้คือที่มาเลย
นี่คือที่มาแรกเริ่มเดิมทีคือที่มา
ถ้าวันนั้นขับออโต้ก็จะไม่มีที่มาของสับเด้งก็เลยเอาชื่อนี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ก็มาเกิดชื่อนี้ขึ้นมา
สับเด้งครับมีในเรื่องของเพจ
ก็มีของเพจ
มีเพจด้วยมีกลุ่มมีกลุ่มด้วย
มีกลุ่มด้วย ใช่ครับก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook ก็เลยก็สับเด้ง Racing Thailand
อืมอันนั้นก็คือขอเข้ามาเป็นสมาชิกในในเพจได้เลยในกลุ่มได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใครอยากเข้ามาก็พิมพ์เข้าไป Google ได้เลยหรือ Facebook ก็ได้ครับเราก็มีแอดมินตอบรับผมก็เป็นคนตอบรับอยู่
แล้วก็ ในเรื่องของตัวรถเนี่ยผมเห็นว่าสับเด้งเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แหละมาสด้ากับฟอร์ด
ครับ
ตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยใช้ฟอร์ดอยู่เนี่ยทำไมพี่ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดครับ
เอาเอาความจริงนะ
อ่าความจริงเลยความจริงเลย
ความจริงนะวันนี้จะแบบเปิดเผยเลยนะ
อ่าอ่าได้ครับ
คือมีเงินอยู่แสนหนึ่งวันนั้นไปเจอฟอร์ดเพื่อนกันมาเดี๋ยวกูจัดการให้อ่าก็ออกเป็นแนวสายลุย
อ่า อ่า ได้ครับวันนี้ก็รู้ที่มาของคำว่าสับเด้งแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับเราต้องให้พี่หนุ่มพาไปดูเจ้าส้มเคอรี่ของเขานะครับว่ามันทำอะไรไปบ้างตกแต่งอะไรไปบ้างทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรวมถึงตัวห้องเครื่องด้วยกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปครับโอเคครับเรามาดูเจ้าส้มเคอรี่ของเรานะฮะว่าทำอะไรมาบ้างนะฮะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มอธิบายแล้วกันหลักๆเนี่ยผมเห็นในเรื่องของชุดสี
ครับ ครับ ครับ
นะครับชุดสีสีส้มเคอรี่นี่มายังไงพี่
ก็สีส้มเคอรี่เนี่ยก็จะทำอยู่ที่อู่สับเด้ง
ชุดฝา
ครับ
ชุดฝาตัวนี้ก็ทำ paint
ทำ paint ครับ
อันนี้ทำที่อู่เหมือนกัน
ก็ทำที่อู่เหมือนกันครับทำที่อู่ของทางสับเด้งแล้วก็น้ารอน้ารอ
อ๋อ
paint
แล้วตัวนี้ผมบอกเลยพระเอกแน่นอนนะครับโบคู่แล้วก็น่าจะเป็นคันเดียวไหมพี่
ครับ ถ้าถ้าถ้าณตอนนี้นะก็เป็นคันเดียวแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีคนทำมาแล้วครับ
ใช่ไหม แต่ผมก็ยังมั่นใจนะว่าของพี่หนุ่มได้เป็นคันแรกของ Ford ที่ที่ทำเป็นโบคู่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ใช้โบเป็นตัวไหนพี่
ตัวนี้คือลูกล่างเนี่ยก็จะเป็น สามพัน
ลูกล่างสามพัน
ปาก ซี สี่
ปากซีซี
ลูกบนก็เป็นเอฟ ห้าสิบห้า
เอฟ ห้า
ใช่ครับจริงๆอ่ะผมจะเอาสามลูกด้วยซ้ำ
เฮ้ย
จริงเดี๋ยวถ้าเกิดว่า step ต่อไปเนี่ยผมจะทำสามลูกจะมาไว้ลูกเนี้ย
ของฟอร์ดนะสองลูกผมก็ว่ามันก็ว้าวแล้วนะ
มันก็เอา
มันก็ว้าวแล้วแต่ถ้าเกิดมามาในเรื่องของสามลูกสี่ลูกแล้วรถยังวิ่งใช้งานแบบปกติอ่ะ
ครับ
ผมว่าเฮ้ยน่าโคตรว้าวก็ล่าสุดมาได้ได้การประกวด
ก็ที่หนึ่งของเรนโซ
อ่าได้การประกวดโหวตมันก็เป็นเครื่องการันตีว่าฟอร์ดเราเนี่ยไม่ได้แพ้ค่ายอื่นเหมือนกัน
เป็นการผลโหวต ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่
เป็นเครื่องเดิมไม่ได้แกะเลยก็มี step ของรถคันนี้ก็ มีทุกอย่างก็คือ step ไล่ข้างเต็มระบบคำว่าไล่ข้างก็มีระบบน้ำมันมีปั๊ม
ครับ
มีหัวฉีดมีเทอร์โบมีเฟืองท้ายอะไรนะมีหมด
อืมก็คือใส่หมดแล้ว
นะครับ ใช่ก็ใส่หมดแล้วก็หม้อน้ำอันนี้ก็เป็นหม้อน้ำเล็ก
แต่ว่าตัวเครื่องตัวเครื่องไม่ไม่ได้แกะ
ไม่ได้แกะเลย
เครื่องเดิมโรงงาน
เครื่องเดิมโรงงานเลยครับ
นะฮะแล้วก็นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยกูหนุ่มสับเด้งเจบิวจัดให้ อันนี้ต้องชื่อ
<laughs> น้องสาวนะ
เอาน้องสาว
ใช่
ทำไมพี่ออกตัวเร็วแท้
<laughs> อันนี้น้องสาว
นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับด้านหน้านะครับที่เราเห็นแบบแปลกตามากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของสับเด้งของของของอูสับเด้งด้วยนะอันนี้เป็นหน้าของตัวไหนพี่
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด Isuzu ตัวเตี้ย
ยี่สิบเอ็ดก็คือตัวล่าสุด
ตัวตัวล่าสุดใช่ครับเป็นตัวเตี้ย
แล้วก็พวกชุดล้อครับ
พวกชุดล้อนี้ก็เป็นล้อของเลนโซ่ยาไอยางเลนโซ่
ยาเลโซ่
ล้อก็เป็นของนิตโม่ครับ
อ่าล้อนิโม่
ครับ
แล้วก็ตัวปั๊มตัวเบรก
ตัวปั๊มเบรกก็เป็นของพี่มนตรีครับเบรกซิ่งครับ
อือหือจัดเต็มอันนี้ก็เป็นของ
สับเด้งของแบรนด์สับเด้ง
ก็ของที่อู่ทำเหมือนกัน
ใช่ครับของที่อู่ทำที่ร้านก็มีขายจำหน่ายอยู่แล้ว
ผมเห็นด้านท้ายตัวค้ำ
ครับ ตัวค้ำท้าย ตัวค้ำท้ายก็จะเป็นของน้องฟุกบาซิ่งครับ
อ๋อของพี่ฟุกเรา
อ่าของพี่ฟุกเราก็
อันนี้ผมติดตามอยู่ก็คือขึ้นงานสดได้เลย
ใช่ก็เป็นงานขึ้นสดเลย
คือเอาง่ายๆถ้าลูกค้าเนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ยวาดแบบไปเนี่ยได้เลย
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นเรื่องของตัวค้ำแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าพี่หนุ่ม
ครับได้ครับ
ผมเห็นตัวนี้นี่ตัวถังน็อตเนี่ยพี่อันนี้คือถังยิงจริงหรือโชว์พี่
เอ่ออันนี้เป็นฉีดโชว์ครับ
ฉีดโชว์ตามงาน
ฉีดโชว์ตามงานใช่ครับ
แล้วก็ตัวเบาะ
ตัวเบาะก็เป็นของดักเลอร์เป็นเคอร์กี้สี่ตัว
อ่าเป็น อ่าเป็นเทอร์กี้สี่ตัวเลยพวงมาลัย
ครับ พวงมาลัยก็ผมเน้นเดิมๆผมชอบเดิมๆอยู่เลย
จริงๆนะผมผมมองนะตอนแรกผมมองแว็บแรกนะทำไมพี่ไม่ใส่เป็นพวงมาลัยแต่งนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วผมมองอีกมุมนึงว่าอ๋อเรามีแอร์แบ็กดิ
ใช่มันมีแอร์แบ็กที่ยัง safety ของเราใช่
ความความปลอดภัยเรายังอยู่เรามีเรายังมีแอร์แบ็กคู่หน้าที่ยังใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะสำหรับจริงๆเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่เมย์มาด้วยนะท่านผู้ชมจะได้เห็นสองคู่หูเลย
คร่าวๆใช่
ส้มกับเขียว
ส้มเขียวเคอรี่
ส้มเขียวนะฮะแต่ว่าอาจจะมีนะฮะบอกพี่เมย์ไว้เลยฮะเดี๋ยวอาจจะไปเยือนที่อู่ถ้าเกิดว่ามีไปที่อู่นะพี่เดี๋ยวผมจะให้พี่รวมประมาณห้าคันเด็ดๆแล้วกัน
อาจจะมี ได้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 
ห้าคันเด็ดๆของสับเด้ง
ได้
ดูว่าเป็นใคร
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีมีเซอร์ไพรส์คือตอนนี้กำลังซุ่มอยู่เลย
นะฮะ แต่ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ซุ่มซุ่มอยู่
แต่เป็นฟอร์ดนี่แหละ
เป็นฟอร์ดนี่แหละเคยเห็นฟอร์ดใส่หน้าเบนซ์ไหมล่ะ
เฮ้ย นั่นไง นั่นไง
<laughs> คันเดียวของประเทศไทย
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอลุ้นรอลุ้นผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นรถใครเพราะกลุ่มสับเด้งเนี่ยโอ้เยอะมากหลายคันมากก็ฝากถึงผู้ใหญ่ฟอร์ดด้วยเนาะวันนี้ฟอร์ดมันไปไกลกว่าที่คิดแล้วฮะก็คือฟอร์ดเนี่ยสามารถแต่งได้นะครับวันนี้ก็พาพี่หนุ่มนะฮะมาการันตีในเรื่องของว่ารถยนต์ฟอร์ดสามารถแต่งได้ซิ่งได้แรงได้
ครับ เออ ครับ ครับ ครับ
แต่งสวยได้
สวยด้วยแล้วมันมันไม่เหมือนใครด้วย
ไม่เหมือนใครด้วยมันคือเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ ใช่ครับมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
นะฮะยังไงก็ฝากพี่หนุ่มด้วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวให้พี่หนุ่มฝากช่องทางการติดต่อ
ครับ อ๋อได้ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเบอร์โทร
ได้ครับก็
Facebook
Facebook ก็พิมพ์ไปเลยครับเด็กชายมนตรีสะเจริญก็ชื่อจริงผมนั่นแหละครับ
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็ส่วนทางร้านก็คือร้านเสี่ยหนุ่มสับเด้งอะไหล่ซิ่ง
อ่าก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างไว้ให้แล้วกัน
ครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สอง สี่ สอง เก้า
ได้ครับผมก็ฝากช่องทางนะครับของ
ครับผม
Facebook นะครับแล้วก็เพจของร้านอะไรต่างของพี่หนุ่มด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเปิดหน้าร้านที่หทัยราษฎร์
ครับ ใช่ครับตอนนี้สร้างอยู่
แล้วนะครับ มีอะไรมั่งพี่
ก็มีทุกอย่าง everything เลยร้านอะไรเลย
ก็คือเหมือนร้านอะไรแต่งทั่วไปเลย
ใช่ครับ
ได้รถทุกค่ายเหมือนกัน
ได้ทุกท่านเหมือนกันครับ
นะฮะแล้วก็ฝากอู่สับเด้งนะครับ
ครับ
by น้ำเมนะครับชื่อเพจนี้นะครับอู่สับเด้ง
ครับ
by น้ำเมนะครับรับแปลงหน้านะครับรับทำสีแล้วก็ในเรื่องของการแปลงต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่ง
ใช่ครับ
นะครับฝากอู่สับเด้ง by น้ำเมด้วยนะฮะ
ครับผม
วันนี้นะครับขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่อยากซื้อรถป้ายแดงฟอร์ดนะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับก็ติดต่อมาที่ผมโดยตรงได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง สาม เอส นะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายนะครับฟอร์ดพีเอสลำลูกกานะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลอดตัวนั้นออกมาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่ศรีสับเด้งแน่นอน
ยินดีครับ ได้เลย
นะครับโอเควันนี้ผมกับพี่หนุ่มขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ